ด้วยความหวังที่มีอยู่ในใจทุกเช้าค่ำของนางแดงสายสิญชาวอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ในการมีบ้านที่มั่นคงไว้อยู่อาศัยกับลูกสาวตัวน้อย2คน หลังจากที่สามีเสียชีวิตไปแล้วค่อนข้างจะยากเย็น เพราะด้วยอาชีพที่มีคือรับจ้างรายวันทั่วไป แทบจะชักหน้าไม่ถึงหลัง และในวันนี้สิ่งที่ได้รับมาเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดในชีวิตยิ่งกว่าความฝัน เมื่อเป็นผู้ได้รับบ้านอีกครอบครัวหนึ่งในอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านอบอุ่นในธรรม ในโครงการพลังบวร รู้รักสามัคคี คนไทยไม่ทิ้งกัน ความเป็นอยู่ในปัจจุบัน นางแดงสายสิญได้อาศัยอยู่บนที่ดินของญาติ ปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่กับน้องต้นข้าวอายุ7ขวบ ซึ่งมีอาการขาผิดปกติ โดยที่ผ่านมาบ้านที่มุงด้วยสังกะสีโดนพายุพัดได้รับความเสียหาย ก็มีชาวบ้านช่วยกันซ่อมแซม เพื่อให้พออาศัยอยู่ได้ และในครั้งนี้เมื่อได้รับรู้ว่าได้รับการสร้างบ้าน เพื่อให้มีความมั่นคง ให้เป็นไปตามมาตรฐานต่อการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐาน ยิ่งทำให้รู้สึกเกินฝัน ซึ่งตนเองดีใจที่ได้รับความเมตตา ความรักจากทุกภาคส่วน และไม่ลืมที่จะมองไปยังครอบครัวของตนเอง ให้ได้รับโอกาสที่ดีขึ้นในสังคมด้วย
อยู่บ้านเกิดอยู่พนแพงจ้ะมาอาศัยมาอยู่กับพี่กับน้องอยู่นี่จ้ะ อยู่กับลูกสาวสองคนก็ทำมาหากินนะจ้ะหาเช้ากินค่ำจ้ะ
แล้วทีนี้พอวันนี้เขามาสร้างบ้านให้แม่ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจจ้ะ ขอบคุณที่มาช่วยเหลือจ้ะ ดีใจจ้ะ ตื้นตันใจจำเราบ่ออกจ้ะ
นายดำรงศักดิ์นาคีสังในอำเภอคำม่วงกล่าวว่า ทางอำเภอคำม่วงได้นำนโยบายของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ตั้งใจแก้ปัญหาความยากจนในประชาชน โดยได้พิจารณาครัวเรือนที่ยากไร้ ทั้งการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้าน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน จากการสำรวจครัวเรือนยากจนในพื้นที่อำเภอคำม่วง มีหลายครัวเรือนที่ต้องเข้าดูแลช่วยเหลือ ทั้งปัญหาที่อยู่อาศัย อาชีพทำกิน โดยได้มีการบูรณาการจากทุกภาคส่วนเข้าช่วยเหลือดูแล ทั้งเรื่องของอาชีพ เรื่องของสาธารณสุขให้เกิดขึ้น เพื่อให้เกิดความมั่นคงในการดำเนินชีวิต
การดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนของอำเภอคำม่วงนะครับเรามีครัวเรือนเป้าหมายตามโครงการสจพเนี่ย441 ครัวเรือน นอกจากนั้นก็ยังมีโครงการ Kalasin Happiness Model นะครับมีครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือในโครงการนี้จำนวน300 กว่าครัวเรือนนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ใช้การช่วยเหลือตามภารกิจหน้าที่ก่อนนะครับอย่างเช่นเรื่องรายได้เนี่ยเราก็มอบหมายให้ทางเกษตรพัฒนาชุมชนกศน.เข้าไปช่วยเหลือ นะครับอย่าง ในส่วนของสุขภาพเราก็มอบให้ทางสาธารณสุขอำเภอ
การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความยากจนแก่ประชาชน เป็นนโยบายที่ทุกอำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์มีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหา เพื่อให้ประชาชนได้คลายทุกข์ อยู่บนพื้นฐานของความมั่นคง และมีกำลังกาย กำลังใจ ในการดำเนินชีวิตต่อไปอย่างยั่งยืน ธงชัยภูงามเงิน อาทิตย์เทศธรรม ถ่ายภาพ ณัฐ ธนันรม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์รายงาน
มีบัตรคนพิการมันจะได้ค่าใช้จ่ายเพิ่ม คือถ้ามีบัตร